ในการเยือนตะวันออกกลาง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เผยถึงความชอบและความไม่ชอบของเขา ซึ่งมันทำให้กลุ่มคนที่ชื่นชอบเทคโนโลยีการบินทางทหารต้องประหลาดใจ โดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยความรู้สึกของเขาว่า เขาชอบเครื่องบิน F-22 ชอบที่มันมี2เครื่องยนต์ และมันเป็นเครื่องบินที่งดงามที่สุดในโลกในความคิดของเขา และเขากำลังจะอัปเกรดเครื่องบิน F-22 ให้ทันสมัยมากขึ้น ซึ่งหลังจากอัปเกรด F-22 จะถูกเรียกว่า F-22 Super ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ทันสมัยที่สุดของเครื่องบิน F-22 แต่เขาไม่ได้เปิดเผยว่าจะทำการอัปเกรด F-22 อย่างไร แต่ข่าวเกี่ยวกับการอัปเกรด F-22 นั้นมีปรากฏอยู่ตามสื่อต่างๆอยู่เรื่อยๆ ซึ่งมีข่าวว่ากองทัพอากาศพยายามจะอัปเกรดเครื่องบิน F-22 บางส่วนที่เหลืออายุการใช้งานมาก ให้ทันสมัยมากขึ้นด้วยการติดตั้งเซ็นเซอร์ ติดตั้งเรดาร์ที่ได้รับการอัปเกรด และอาจจะมีการติดตั้งระบบเชื่อมโยงข้อมูลใหม่ เพื่อให้ F-22 สามารถควบคุมโดรนได้ ส่วน F-22 ที่ผลิตในช่วงแรกๆ หรือ F-22 บล็อกแรกๆนั้น อาจจะไม่ได้รับการอัปเกรด เนื่องจากเหลืออายุการใช้งานน้อย หากอัปเกรดก็จะใช้งานได้ไม่คุ้มค่า ด้วยเหตุนี้ทางเราจึงไม่ได้ประหลาดใจมากนัก เกี่ยวกับการที่โดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวถึงโครงการอัปเกรดเครื่องบิน F-22 ดังกล่าว เนื่องจากเรื่องนี้มีข่าวออกมาเป็นระยะอยู่แล้ว และมันเป็นการอัปเกรดไม่ได้เป็นการออกแบบและสร้างเครื่องบินใหม่ แต่สิ่งที่ทางเราประหลาดใจก็คือ เรื่องที่โดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวถึงเรื่องที่เขาไม่ชอบ ซึ่งสิ่งที่เขาไม่ชอบก็คือเครื่องบินเครื่องยนต์เดียวอย่าง F-35 เขาต้องการให้มีการอัปเกรด F-35 ให้กลายเป็นเครื่องบินที่มี2เครื่องยนต์ เนื่องจากเขาไม่ชอบเครื่องบินเครื่องยนต์เดียว ซึ่งเขาจะเรียกเครื่องบิน F-35 ที่มี2เครื่องยนต์ว่า ซึ่งในประเด็นนี้ทั้งทางเราเองและผู้คนในโซเชียลมีเดียให้ความสนใจอย่างมาก บางคนมองว่าโดนัลด์ทรัมป์เห็นเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของจีนที่คล้ายกับ F-35 แต่มี2เครื่องยนต์ จึงอยากให้ F-35 มี2เครื่องยนต์บ้าง บ้างก็สับสนว่าจะพัฒนาเครื่องบินรบใหม่กี่โครงการกันแน่ เนื่องจากก่อนหน้านี้อเมริกามีโครงการพัฒนา F-47 ของกองทัพอากาศ และโครงการ FAXX ของกองทัพเรืออยู่แล้ว และการพัฒนา F-55 จะทำไปเพื่ออะไรกันแน่ ทำไมอเมริกาถึงต้องการเครื่องบินยุคที่ 5 อีกรุ่นหนึ่ง เครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 แบบ 2 เครื่องยนต์ อเมริกาก็มี F-22 อยู่แล้ว บางคนตีความคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ว่า F-55 เป็นการอธิบายถึงรูปร่างของเครื่องบินในโครงการ FAXX ของกองทัพเรือ ว่ามันเหมือนกับ F-35 แบบมี 2 เครื่องยนต์ แต่ก็มีบางความเห็นที่เราเห็นด้วย นั่นก็คือ F-55 อาจจะยังเป็นเพียงแค่แนวคิดในช่วงเริ่มแรกเท่านั้น หากผู้สนับสนุนไม่เห็นด้วย แนวคิดนี้ก็อาจจะถูกยกเลิกไป เนื่องจากเป็นการประกาศแบบกระทันหัน และการพัฒนา F-35 แบบ 2 เครื่องยนต์อาจจะฟังดูเรียบง่าย แต่ที่จริงแล้วมันคือโครงการที่ใหญ่มาก ต้องออกแบบเครื่องบินใหม่ทั้งหมด มีความยุ่งยากซับซ้อนสูง ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่าย ๆ และต้องใช้งบประมาณมาก และไม่ใช่ว่าการมี 2 เครื่องยนต์จะมีแต่ข้อดี ข้อเสียก็มีเช่นกัน การมี 2 เครื่องยนต์จะทำให้ F55 มีความน่าเชื่อถือมากกว่า F-35 เนื่องจากหากเครื่องยนต์ใดเครื่องยนต์หนึ่งเสียหาย จะยังคงสามารถทำการบินได้ โดยอาศัยกำลังจากเครื่องยนต์เครื่องเดียว F55 จะสามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า F-35 มาก นอกจากนั้น F55 ยังจะสามารถทำความเร็วได้มากกว่า และบินได้สูงกว่า F-35 อีกด้วย ซึ่งน่าจะเป็นที่ถูกใจของกองทัพอเมริกาอย่างมาก รวมถึงลูกค้าชาติมหาเศรษฐีบางชาติ แต่ผลเสียที่ตามมาก็คือ ราคาเครื่องบิน F55 นั้นจะสูงกว่า F-35 มาก และเมื่อเครื่องบินมีความซับซ้อนมากกว่า ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการที่สูงกว่า F-35 มาก การมี 2 เครื่องยนต์ แม้ว่าจะทำให้มีกำลังมากขึ้น แต่ก็ทำให้มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น จนอาจจะทำให้สูญเสียความคล่องตัวไป และยังไม่นับรวมปัญหาเรื่องเวลาในการพัฒนาเครื่องบิน F-35 ที่มีเครื่องยนต์เดียว ยังประสบปัญหาในการพัฒนาและเกิดความล่าช้า แล้วเครื่องบิน F-55 ที่มีความซับซ้อนมากกว่า และมี 2 เครื่องยนต์ จะประสบปัญหาแบบเดียวกัน หรือต้องประสบปัญหาในการพัฒนาที่รุนแรงกว่าหรือไม่ ซึ่งหากเกิดความล่าช้าทุกๆวันที่ผ่านไป ย่อมหมายถึงต้นทุนในการพัฒนาเครื่องบินที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งหากชั่งน้ำหนักข้อดีและข้อเสียแล้ว กองทัพอเมริกาจะรับได้หรือไม่